นี่หน้าตาอย่างนี้เอามาดูไกลๆกันอีกทีสินะคะหน้าตาอย่างนี้เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าคนโอ้คนทำไมหน้าตาดีอย่างนี้อ่ะคืออะไรนะคะให้ดูนักเรียนพอจะรู้ไหมภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรอ่ะ เราใช้คำว่าอะไรคะภาษาอังกฤษ ใช้คำว่าอะไรเอ่ย เอาละเกือบละเนี่ยนักเรียนจะเห็นนะฟึบ เอานะคะให้หาดูภาษาอังกฤษ มีอะไรบ้างที่เหมือนเหมือนกัน ที่เหมือนเหมือนกัน เอาละอันนี้ไม่มีภาษาอังกฤษเอาไม่เป็นไรให้ดูไปก่อนอันนี้ภาษาอังกฤษมี ให้ดู อะไรคะ เอาละให้ดูอันสุดท้ายละ คืออะไรเอ่ยเวลาเป็นสมุดคู่ฝาก อะไรคะสมุดคู่ฝาก passbook เห็นไหมคะ passbook อันนี้ของครูมีแต่ครูไม่มีกระตังเก็บเยอะนะคะครูก็มีแต่สำหรับเงินออมทรัพย์นะคะ passbook for savings deposit saving deposit คือ saving deposit คือเงินออมทรัพย์มันมีเงินออมเนี่ยหลายอย่างไหม ออมหลายอย่างไหมคะนักเรียนเคยรู้ไหมว่าเงินออมเนี่ยมีเงินออมประเภทไหนบ้าง ประเภทเผื่อเรียกเผื่อเรียกใช่ไหมคะเผื่อเรียกเผื่อเรียกเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมคะ เผื่อเรียกแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีกประจำประจำเราใช้คำว่า ประจำ ฝากประจำเราใช้คำว่านี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะคะ ประจำเราจะใช้คำนี้ นักเรียนเห็นไหมคะ ฝากประจำแปลว่าอะไรใช้มีคำว่า fix fix อยู่เห็นไหม เห็นไหมอันนี้เขาใช้ตัวย่อหน่อย fixed เห็นไหมคะเติม ed fixed แปลว่าฝากประจำสะสมทรัพย์ใช้ savings นะคะถ้าเกิดเขาเขียนยาวๆก็จะเป็น savings deposit ถ้าเกิดอันนี้ก็เป็นยาวๆก็จะเป็น fixed อะไรคะ fixed deposit นะคะเห็นไหมคะนี่อันนี้ใช้เต็มๆตัวนี้ใช้เต็มๆเผื่อเรียกอันนี้ก็ใช้คำว่า savings deposit เหมือนกันแล้วก็อันนี้ฝากประจำกี่เดือนก็ว่าไป fixed deposit นะคะ พอได้นะคะ อ่ะผ่านไป มากลับมาที่สมุดคู่ฝากเรา เราใช้คำว่าอะไรคะ สมุดคู่ฝาก อะไรคะ passbook นะคะ passbook สมุดคู่ฝาก ทีนี้สมุดคู่ฝากเรากลับมาที่นี้ ตรงนี้นะคะ สมุดคู่ฝากนักเรียนคิดว่าในสมุดคู่ฝากเนี่ยมีอะไรที่นักเรียนจำเป็นจะต้องดูบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีอะไรที่นักเรียนจะต้องเป็นผู้ดูเป็นรู้คำศัพท์ในนั้นน่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง ดูคำนี้ค่ะครูให้ดูของจริงเลย ผู้มีอำนาจลงนาม นี่คะ ผู้มีอำนาจลงนาม เราจะมีคำว่าอะไรคะ authorized signature เนี่ยเป็นอำนาจเป็นของเราเปล่า เป็นของเราปะคะ No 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 ไม่ใช่ของเรา เป็นของใคร เป็นของเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารนะคะ authorize แปลว่าของเจ้าหน้าที่ที่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเจอหรือยังคำว่า authorized signature มีไหมคำศัพท์ที่เราเรียนไปมีไหมคะ มี ต่อไป ต่อไป ให้ดูคำนี้ ตรงนี้ค่ะไม่อยากให้เห็นชื่อตัวเองเลยนะคะจำกัดมหาชนนะคะ ตรงนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นคำแปลเลยนะคะ Public Company Limited ถ้ามีชื่อก็ใส่ชื่อไปข้างหน้า เห็นไหมคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ The Siam Commercial Bank เห็นไหมคะ The Siam Commercial Bank Public Company Limited นักเรียนรู้ไหมว่าบริษัทจำกัดมหาชนเนี่ยลักษณะยังไง ลักษณะยังไงรู้ไหมคะ เอาเป็นว่าลักษณะมหาชนนักเรียนนึกถึงมหาชนก็แล้วกัน มหาคำว่ามหาแปลว่าอะไรคะ ใหญ่ดีนะเนี่ยไม่มีบางปีนะตอบว่ามหาคืออะไรอ๋อมหาก็คือคนอยู่ที่วัดนั่นเอง คนที่เกี่ยวข้องกับวัดนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้มหาชนแปลว่าใหญ่แปลว่าเป็นลักษณะการจดทะเบียนที่เป็นบริษัทร่วมลงทุนอย่างยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้รู้แล้วนะคะ มีคำว่าอะไรอีกเอ่ยนอกจากนั้น นี่มาที่นี่กันดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ มีอันหนึ่ง signature แปลว่าอะไรคะ ถ้า signature ตัวเดียวแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าลายเซ็นนะคะ ย้อนกลับมาที่บัตร เคยใช้ไหมเนี่ย passbook Have you ever used passbook เคยใช้ passbook ไหม เคยใช้โดยเฉพาะของธนาคารอะไรคะที่นักเรียนใช้ ธนาคารออมสินสำหรับเด็กๆ เอาละทีนี้ครูอยากให้นักเรียนรู้จักคำนี้ นี่ This is my ATM card บัตร ATM What does ATM stand for มาจากคำว่าอะไร A มาจากคำว่าอะไรเอ่ย A A บัตรบริการเงินด่วน บัตรบริการเงินด่วน ATM ตัวนี้แปลว่าอะไรนะ แปลว่า A A นักเรียนหาตัว A มา A O O อะไรคะ มาดูตรงนี้นะคะ A มาจาก A U T O M A T E D เติม E D ไป automated T มาจากอะไรครูให้นักเรียนเห็นชัดๆครูตัดนะคะ teller นี่คะ A T แล้วก็ M ล่ะ M มาจากอะไร M มาจาก machine มาจาก machine M A C H I N E. So please tell me what that ATM stands for. มาจากคำว่าอะไรคะ What does ATM stand for? อะไรเอ่ย stand for ย่อมาจากอะไร Automated Teller Machine. One more time. What does ATM stand for? Automated Teller Machine นะคะผ่านต่อไป ATM แล้วนะคะ มารู้จักกับ Credit Card นะคะ มารู้จักกับ Credit Card ตัวนี้เอาแล้วนะคะจึ๊บ Credit Card อ้าวขอโทษขอโทษตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เอาล่ะ Credit Card คืออะไร ดูไกลๆดีกว่า Credit Card คืออะไรคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่เอาให้นักเรียนดู คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ Credit Card คำว่า credit คืออะไร Credit ปกติเนี่ยนักเรียนแปลว่าอะไร บัตรไม่ใช่ card เนี่ยคือ card เครดิตเนี่ยนะ คนมีเครดิตเนี่ยแปลว่าคนที่สามารถมีหนี้ได้นะคะ เป็นที่เชื่อถือนะคะ สามารถสร้างหนี้ได้ตามวงเงินที่เขากำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า credit card ก็คืออาจจะเป็นที่โก้หรู แต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นไงคะ เป็นไงคะ เหมือนกับเราทำไมคะ ไปยืมเงินเขามาใช้เครดิตน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือว่าจะเป็นลูกหนี้ที่ดีได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นอันรู้นะคะว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เขาให้มีวงเงินให้เราแบบว่าดึงเงินมาใช้จับจ่ายใช้สอยก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ใบนี้แต่ว่าก็คือต้องจ่ายคืนในเวลาที่เขากำหนด หรือว่าเสียดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดนะคะ โอเค That's all. หมดหรือยังคำศัพท์ หมดหรือยังคะ มีคำไหนที่ยังไม่มี ไม่มีนะคะ เอาล่ะ Now I will let you remember all these words, all these words for 2 minutes. You have to remember this word. จำคำศัพท์เหล่านี้ไว้ค่ะ ภายในเวลา 2 นาที เดี๋ยวครูจะขึ้นให้ดูคำศัพท์ที่ได้ใหม่ๆไปด้วยนะคะ 2 นาที After that, we are going to play the games. หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะคะ โอเคจำไว้นะคะ อ่านหน้านี้ด้วย